ขอต้อนรับท่านคณะกรรมการทุกท่าน เข้าสู่การนำเสนอการรายงาน การประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา โดยนางกุลปรียากาแก้ว รองผู้อำนวยการโรงเรียนสนามบิน ซึ่งได้เข้ามารับตำแหน่งรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานบุคคล ครบรอบ1 ปี โอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านคณะกรรมการทุกท่าน พบกับการนำเสนอของนางกุลปรียากาแก้ว รองผู้อำนวยการโรงเรียนสนามบินได้แล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศติดตามการปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ท่านอารยันแสงนิกุล ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต1ท่านรังสฤษดิ์ธนภูมิชัย ผู้ทรงคุณวุฒิด้านการบริหารการศึกษา นายสันติมุ่งหมาย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทุ่มทุ่งประชานุเคราะห์ และนางณัฐรินีนามศรีฐาน นักทรัพยากรบุคคลชำนาญการค่ะ รายงานการปฏิบัติงาน ผลงานที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติหน้าที่ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา นางกุลปรียากาแก้ว ประวัติส่วนตัว นางกุลปรียากาแก้ว เกิดเมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม พุทธศักราช 2518 สำเร็จการศึกษาศึกษาศาสตร์บัณฑิต สาขาการประถมศึกษา มหาวิทยาลัยขอนแก่น การศึกษามหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยนเรศวร ประวัติรับราชการ 2545 อาจารย์หนึ่งระดับ 3 โรงเรียนบ้านคลองสะพานช้าง จังหวัดกำแพงเพชร ครูชำนาญการโรงเรียนหนองแวงเรือประชาศึกษา ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านโนนบ่อ ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนอนุบาลขอนแก่น และ 2563 ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนสนามบินจังหวัดขอนแก่นค่ะ ภาระงานในตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษากลุ่มบริหารงานบุคคล รักษาการในตำแหน่งรองผู้อำนวยการลำดับที่ 3 รับผิดชอบดูแลสายชั้นปฐมวัยถึงสายชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ ข้อมูลสถานศึกษา โรงเรียนสนามบินตั้งอยู่ที่หมู่ 13 ถนนประชาสโมสร ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ผู้บริหาร รองผู้อำนวยการรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนสนามบิน ท่านสมพงษ์บุญนาม ข้อมูลข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนสนามบินมีข้าราชการครูจำนวน 118 คน มีพนักงานราชการอัตราจ้างจำนวน 40 คน แล้วก็นักการภารโรงแม่บ้านจำนวน 13 คน จำนวนข้อมูลของนักเรียนทั้งสิ้น 2,849 คนค่ะ วิสัยทัศน์ของโรงเรียนสนามบิน โรงเรียนพัฒนามาตรฐานทางวิชาการ สื่อสารสองภาษา พัฒนานวัตกรรม นำเทคโนโลยี เป็นคนดีมีสุนทรียภาพ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ การบริหารจัดการสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ มีองค์ประกอบด้วยกันทั้งสิ้น 4 องค์ประกอบค่ะ 1. การบริหารงานวิชาการ 2. การบริหารงานงบประมาณ การระดมทรัพยากร และการลงทุนเพื่อการศึกษา 3. การบริหารงานบุคคลเพื่อส่งเสริมวินัย การรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ และการพัฒนาวิชาชีพ 4. การบริหารงานทั่วไป และการมีส่วนร่วมของสถานศึกษา กับผู้ปกครองและชุมชน แล้วก็ผลการดำเนินงานตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และหรือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานค่ะ การบริหารงานวิชาการนะคะ ได้มีการดำเนินการบริหารงานวิชาการนะคะ โดยได้ร่วมกันจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพ และก็ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยมีการดำเนินงานดังนี้นะคะ เน้นกระบวนการทำงาน PDCA ค่ะ เพื่อที่จะให้ข้าราชการครูและบุคลากรทุกคนนะคะ ได้มีส่วนร่วมในการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพ แล้วก็ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะคะ โดยการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพนี้นะคะ เราได้ใช้ข้อมูลพื้นฐานนะคะ แล้วก็คุณภาพของผู้เรียนเป็นหลัก เพื่อที่จะพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้ไปสู่นโยบายไปสู่เป้าหมาย แล้วก็วิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่ตั้งไว้นะคะ 2นะคะ การดำเนินงานตามแผนโดยใช้กระบวนการทำงานโดยการมีส่วนร่วมของบุคลากรในโรงเรียนสนามบินทุกคนนะคะ เพื่อที่จะให้ทุกๆท่านได้มีการเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพ แล้วก็ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยเราอาศัยกระบวนการทำงานกลุ่มนะคะ มีการประชุมวางแผนงาน แล้วก็มีการนิเทศติดตาม แล้วก็ประเมินผลอย่างเป็นระบบ โรงเรียนจัดให้มีแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลายสามารถตอบสนองต่อความต้องการของนักเรียนได้ ไม่ว่าจะเป็นแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน ห้องปฏิบัติการทางภาษา ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ห้องวิทยาศาสตร์ ห้องดนตรี ห้องเรียนภาษาจีน หรือว่าสระว่ายน้ำ เพื่อพัฒนานักเรียนให้มีคุณภาพตามที่โรงเรียนได้ตั้งวิสัยทัศน์ไว้ค่ะ รวมทั้งมีแหล่งเรียนรู้ภายนอกโรงเรียนที่เอื้อต่อการให้นักเรียนได้ศึกษาเรียนรู้ ไม่ว่าจะเป็นการไปศึกษาเรียนรู้แหล่งเรียนรู้สวนสัตว์เขาสวนกวาง การไปทัศนศึกษาต่างๆ เพื่อที่จะพัฒนานักเรียนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ รวมทั้งการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ที่เด็กๆจะต้องบูรณาการการเรียนรู้ออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้อยู่ที่บ้าน การเรียนรู้อยู่ ที่ทำงานของคุณพ่อคุณแม่ต่างๆ ก็เป็นหนึ่งในการพัฒนากิจกรรมการเรียนรู้แหล่งเรียนรู้ที่หลากหลายของนักเรียน เพื่อให้นักเรียนปรับตัวได้ตามสถานการณ์ปัจจุบันค่ะ มีระบบการนิเทศกำกับติดตามประเมินผลและรายงานผลอย่างชัดเจน มีการทดสอบการประเมินผล อย่างเป็นระบบหลากหลายรูปแบบนะคะ เพื่อให้ เป็นไปตามสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นการนิเทศออนไลน์ การทดสอบประเมินผลออนไลน์ ซึ่งคุณครูก็ได้พัฒนาเรียนรู้ในการที่จะปรับเปลี่ยนกระบวนการ ทดสอบ แล้วก็กระบวนการเรียนการสอนเป็นไปตามสถานการณ์ในปัจจุบันค่ะ มีการดำเนินกิจกรรมการพัฒนาทักษะด้านการอ่านการเขียนภาษาไทยของผู้เรียน สถานศึกษามีการส่งเสริมสนับสนุนสร้างความตระหนักให้ความรู้แก่ครู และเห็นความสำคัญในการพัฒนาทักษะด้านการอ่านการเขียนของนักเรียน โดยใช้นวัตกรรมที่หลากหลายรูปแบบ สนับสนุนส่งเสริมให้ครูจัดทำสื่อนวัตกรรม ด้านการอ่านและก็การเขียนภาษาไทย โดยมีกิจกรรมการประเมินความสามารถด้านการอ่านการเขียนของนักเรียน เพื่อนำผลการประเมินมาพัฒนา ทักษะด้านการอ่านการเขียนของนักเรียน โดยจะเห็นได้จาก ผลของการพัฒนาทักษะด้านการอ่านการเขียนภาษาไทยของนักเรียน ในระดับชั้นป.1 ถึงป.3 ด้านการอ่านเขียนได้ค่าเฉลี่ยร้อยละ 90.48 ด้านการอ่านรู้เรื่องร้อยละ 83.01 ด้านการเขียนร้อยละ 85.96 ค่าเฉลี่ยการอ่านการเขียนของนักเรียนชั้นป.4 ถึงป.6 ในวิชาภาษาไทย ด้านการอ่านเขียนร้อยละ 94.95 ด้านการอ่านรู้เรื่องร้อยละ 71.81 และด้านการเขียนคำร้อยละ 82.50 ค่ะ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 นะคะ ของจำนวนนักเรียนที่มีผลการเรียนระดับ 3 ขึ้นไป ในวิชาภาษาไทยนะคะ ที่เราได้มีการจัดทำแผนแล้วก็การยกระดับผลสัมฤทธิ์ด้านการอ่านเขียนภาษาไทยนะคะ ส่งผลให้ค่าเฉลี่ยร้อยละของวิชาภาษาไทยตั้งแต่ระดับชั้นป.1 จนถึงป.6 นะคะ ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 92.1 ค่ะ ผลการทดสอบความสามารถด้านการอ่านเขียนของผู้เรียน RT นะคะ ระดับชั้นป.1 จะเห็นได้ว่าการอ่านออกเสียงนะคะของนักเรียนชั้นป.1 จำนวน 322 คนนะคะ คะแนนเฉลี่ยของโรงเรียนอยู่ที่ 76.72 ซึ่งเป็นคะแนนเฉลี่ยที่สูงกว่าระดับประเทศค่ะ แต่ว่าการอ่านรู้เรื่องนะคะ คะแนนเฉลี่ยของนักเรียนอยู่ที่ 69.92 ต่ำกว่าคะแนนเฉลี่ยของระดับประเทศนะคะ ซึ่งอยู่ที่ 71.85 เราก็จะต้องหานวัตกรรมแนวทางในการส่งเสริมนะคะ แก้ปัญหาด้านการอ่านรู้เรื่องของนักเรียน เพื่อให้มีผลสัมฤทธิ์ที่สูงต่อไปค่ะ ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพนะคะ ในองค์ประกอบที่ 1.2 การบริหารงบประมาณ การระดมทรัพยากร และการลงทุนเพื่อการศึกษานะคะ มีการดำเนินกิจกรรมการบริหารงบประมาณนะคะ ดังนี้ค่ะ การบริหารจัดการสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ องค์ประกอบที่ 1.2 การบริหารงบประมาณ การระดมทรัพยากร และการลงทุนเพื่อการศึกษา สถานศึกษามีการดำเนินกิจกรรมการบริหารงบประมาณดังนี้นะคะ มีการจัดทำแผนงบประมาณ โดยเปิดโอกาสให้ครูและก็บุคลากรนะคะ ได้มีส่วนร่วมในการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีค่ะ นำไปสู่การจัดทำแผนปฏิบัติการนะคะ ซึ่งอยู่ในรูปแบบของโครงการกิจกรรมที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์เป้าหมาย แล้วก็พันธกิจของโรงเรียนนะคะ เพื่อเป็นการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษาค่ะ โดยดำเนินงานตามแบบแผนการบริหารงานนะคะ ที่มี การทำงานอย่างเป็นระบบนะคะ ตามระยะเวลาที่กำหนดมีการคำนึงถึงประสิทธิภาพ ประสิทธิผล และประโยชน์สูงสุดที่จะเกิดขึ้นแก่สถานศึกษาค่ะ โดยการบริหารงบประมาณนะคะ เราต้องคำนึงถึงความโปร่งใส ถูกต้องตรวจสอบได้ค่ะ รวมทั้งมีการระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษา มีการประสานความร่วมมือในการระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่ายค่ะ ภาคประชาสังคมมาใช้ประโยชน์ทางการศึกษา การระดมทรัพยากรนะคะ ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยโรงเรียนสนามบินนะคะ ได้รับการสนับสนุนงบประมาณ วัสดุอุปกรณ์และความร่วมมือจากภาคีหลายภาคส่วนเพิ่มมากขึ้นค่ะ องค์ประกอบที่ 1.3 การบริหารงานบุคคล การส่งเสริมวินัย การรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ และการพัฒนาทางวิชาชีพ การบริหารงานบุคคล มีจุดเน้นในการพัฒนาคือการอบรมพัฒนาบุคลากรในสถานศึกษา ให้มีความรู้ความเข้าใจในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิดโคโรนา 2019 โดยมีการจัดทำแผนการวางแผนการบริหารงานบุคคลนะคะ โดยการวิเคราะห์วางแผนอัตรากำลังในสถานศึกษา จัดทำแผนบริหารบุคคล แล้วก็จัดกิจกรรมโครงการต่างๆ ให้สอดคล้องตามแผนปฏิบัติการ พัฒนาระบบงานบุคคลให้มีประสิทธิภาพ โดยเน้นการมีส่วนร่วมของบุคลากรทุกภาคส่วนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา การประชุมบอร์ดบริหาร หัวหน้ากลุ่มงาน หัวหน้าสายชั้น การประชุมข้าราชการครู การประชุมนักการภารโรงนะคะ อัตราจ้างทั้งหมด รวมถึงการ ระดมความคิดการปฏิบัติงานนะคะ ในรูปแบบของ PLC เพื่อให้การบริหารงานบุคคลนะคะ เป็นไป ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะคะ ส่งเสริมให้บุคลากรในโรงเรียนได้ปฏิบัติตามหน้าที่ มีวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพนะคะ ส่งเสริมให้บุคลากรในโรงเรียน ได้มีการจัดทำสื่อนวัตกรรมนะคะในการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลายรูปแบบในสถานการณ์โควิดตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นการจัด สื่อการเรียนการสอนออนไลน์นะคะ การรายงานผลการจัดการเรียนการสอนอยู่ในรูปแบบของออนไลน์ หรือแม้กระทั่งการอบรมพัฒนาตนเองนะคะ รายงานข้อมูลอยู่ในรูปแบบของออนไลน์
มาฟังรำข้าวกันหนา มาฟังรำข้าวกันหนายายเกียงจะมาลำข้าวเพลินใจ คุณครูปฐมมาไว้วันนี้รวมใจกันมาถ่ายทำ
ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรให้ได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพ ไม่ว่าจะเป็นการประเมินวิทยาฐานะนะคะ การประเมินความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มในตำแหน่งครูผู้ช่วย การประเมินวิทยาฐานะและเลื่อนวิทยาฐานะครูชำนาญการ การประเมินวิทยาฐานะและเลื่อนวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ การประเมินวิทยาฐานะและเลื่อนวิทยาฐานะครูเชี่ยวชาญซึ่งเราก็ได้มีการส่งเสริมสนับสนุนให้ข้าราชการครูได้มีการพัฒนาตนเอง ในวิชาชีพนะคะ การสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในโรงเรียนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการให้ขวัญกำลังใจนะคะ แก่คุณครูที่ได้รับผลงานดีเด่นนะคะ การ ให้สร้างขวัญและกำลังใจนะคะ ในเทศกาลงานต่างๆ เพื่อที่จะเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับคณะครูในโรงเรียนนะคะ ได้มีกำลังใจในการทำงานนะคะ แล้วก็มีความรักในองค์กรค่ะ การบริหารจัดการสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพในองค์ประกอบที่ 1.4 นะคะ การบริหารงานทั่วไปและการมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชนนะคะ ในการบริหารงานทั่วไปนะคะ เราก็ได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการนะคะ ในการจัดทำแผนบริหารทั่วไป มีการดำเนินการบริหารงานธุรการอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ แล้วก็เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ รวมทั้งมีการพัฒนาส่งเสริมอาคารสถานที่ปรับปรุงอาคารสถานที่ต่างๆ ให้เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอนค่ะ การที่สถานศึกษานะคะดำเนินการให้มีส่วนร่วมนะคะกับผู้ปกครองและชุมชน โดยเรามีการประชุมวางแผนดำเนินโครงการค่ะ โดยประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองและชุมชนในการพัฒนาสถานศึกษานะคะ แล้วก็ร่วมมือในการส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนนะคะ ตามศักยภาพ รวมถึงมีการจัดทำรายงานผลการปฏิบัติงานค่ะ ผลการดำเนินงานตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และหรือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานค่ะ โดยมีตัวชี้วัดในการวางแผนและการทำงานที่เหมาะสมสอดคล้องกับการปฏิบัติหน้าที่นะคะ โดยเราได้มีการวางแผนกระบวนการทำงานนะคะ โดยอาศัยหลักการทฤษฎี PDCA ค่ะ Plan Do Check Act นะคะ โดยมีการประชุมวางแผนการดำเนินงานตามนโยบาย กำหนดผู้รับผิดชอบกิจกรรมนะคะ โดยการแต่งตั้งผู้รับผิดชอบในแต่ละกิจกรรม
สวัสดีครับ วันนี้คุณครูเอฟมีกิจกรรมคับซองคำคล้องจองสำเนียงเสียงสัตว์มาฝากทุกคนนะครับ ให้ฝึกเล่นอยู่ที่บ้านได้ด้วยความสนุกสนานนะครับ เป็นการพัฒนา EF
ดำเนินการตามแผนค่ะ โดยที่ เราจะต้องมีการติดตามประเมินผลตรวจสอบการจัดกิจกรรมโดย ผู้บริหารแล้วก็คณะกรรมการสถานศึกษานะคะ รวมทั้งมีการสรุปผลการจัดกิจกรรม โดยการวิเคราะห์ ปรับปรุง แก้ไขนะคะ แล้วก็หาแนวทางในการขับเคลื่อนนโยบายในปีการศึกษาต่อไปค่ะ ตัวชี้วัดที่2นะคะ มีผลงานที่แสดงให้เห็นถึงความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ สะท้อนภาวะผู้นำและเป็นประโยชน์ต่อการยกระดับคุณภาพการศึกษา โดยนวัตกรรมที่นำมาใช้ในการบริหารการศึกษานะคะ เราได้นำนวัตกรรมสนามบินโมเดลค่ะ มาใช้ในการพัฒนาบริหารงานนะคะ พัฒนาคุณภาพของโรงเรียน โดยสนามบินโมเดลนะคะ เรามีจุดเน้นที่ต้องการเน้นทั้งหมด 5 จุดเน้นนะคะ จุดเน้นที่ 1 ก็คือเน้นผู้เรียนให้มีความเป็นเลิศทางวิชาการค่ะ จุดเน้นที่ 2 ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ สามารถดำรงตนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จุดเน้นที่ 3 พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความเป็นมาตรฐานสากลค่ะ แล้วก็ครูมีความเป็นมืออาชีพ จุดเน้นที่ 4 คือมีระบบการบริหารจัดการที่มีคุณภาพนะคะ แล้วก็จุดเน้นที่ 5 ก็คือภาคีเครือข่ายค่ะ มีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษาของโรงเรียนสนามบินค่ะ ผลงานที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษาในรอบ 1 ปีการศึกษาที่ผ่านมานะคะ ผลงานที่แสดงให้เห็นถึงความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์ สะท้อนภาวะผู้นำนะคะ ดิฉันก็ได้นำนวัตกรรมรูปแบบสนามบินโมเดลมาใช้นะคะ ด้านคุณภาพผู้เรียน โรงเรียนได้ดำเนินการส่งเสริมสนับสนุนผู้เรียนให้มีความเป็นเลิศทางวิชาการ มีการพัฒนาทักษะที่หลากหลาย มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ทำให้ผู้เรียนได้พัฒนาเต็มตามศักยภาพ ด้านคุณภาพครู มีการส่งเสริมสนับสนุนให้คุณครูได้พัฒนาตัวเองตามวิชาชีพ ได้แก่คุณครู Chanmongkol Sribootta ได้รับรางวัลบุคคลต้นแบบของแผ่นดิน รางวัล Best Practice ครูผู้สอนระดับปฐมวัยอันดับหนึ่งระดับประเทศ รางวัลผู้แต่งเพลงแปรงฟันชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับประเทศ และก็โล่เกียรติคุณจากพระองค์เจ้าอาทิตยธรกิติคุณ คุณครูสมนึกพงษ์เทพินได้รับรางวัลครุสดุดีประจำปี 2564 คุณครูอรินดาบรรณวงศาได้รับรางวัลทรงคุณค่าสพฐโอเบกอวอร์ดปีการศึกษา 2564 และรางวัลเสมาพิทักษ์เจ้าหน้าที่ส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษากระทรวงศึกษาธิการประจำปี 2564 คุณครูกนกพรศิริกำมลาได้รับรางวัลทรงคุณค่าสพฐโอเบกอวอร์ดปีการศึกษา 2564 และรางวัลผู้ฝึกสอนทีมหุ่นยนต์ เหรียญทองนานาชาติระดับชาติค่ะ คุณครูพัฒนันสอนวิชัยและคุณครูสิริปิยวรรณสิรินนรังได้รับรางวัลคุณครูผู้สอนชนะเลิศประกวดบรรยายธรรมระดับภาคคณะสงฆ์ช่วงชั้นที่ 1 คุณครูปิยรสถนอมดำรงศักดิ์รับรางวัลเสมาพิทักษ์เจ้าหน้าที่ส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษากระทรวงศึกษาธิการประจำปี 2564 ค่ะ รวมทั้งรางวัลครูดีเด่นระดับเขตพื้นที่การศึกษานะคะ คุณครูรัชนีวรรณคงอริยะคุณครูสิริกรบุญแสนคุณครูรำไพพัฒน์ศรีจันทด คุณครูเบญจพรศรีสุกองคุณครูพัฒนันสอนวิชัยคุณครูธิติรัตน์พลเสน คุณครูประสบชัยมงคลศิลป์คุณครูอัชรายุทธลุนเสนาและคุณครูสิริกัญญาคานิดา นี่คือคุณภาพด้านบุคลากรทางการศึกษาที่เราได้พัฒนาและส่งเสริมให้คุณครูของเราได้พัฒนาอย่างเต็มตามศักยภาพค่ะ ผลสำเร็จในการบริหารจัดการสถานศึกษานะคะในระดับสถานศึกษา โรงเรียนสนามบินนะคะได้รับการรับรองเป็นโรงเรียน World Class Standard School ได้รับโล่เกียรติคุณจากพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณ ได้รับโล่สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสสวท ได้รับโล่เกียรติคุณรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การประกวดเด็กแกร่งกล้าโชว์จากบริษัทมิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ได้รับโล่เกียรติคุณจากโรงเรียนได้รับโล่เกียรติคุณโรงเรียนสนามบินนะคะรับรองให้เป็นโรงเรียนต้นแบบศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงค่ะ และโรงเรียนสนามบินของเรานะคะก็ผ่านการประเมินและพิจารณาให้เป็นโรงเรียนพัฒนาคุณภาพพิเศษในปีการศึกษา 2564 นี้ค่ะ ซึ่งจากที่กล่าวมาทั้งหมดนะคะคือความสำเร็จในการบริหารจัดการสถานศึกษาที่เกิดจากความร่วมมือนะคะจากทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นบุคลากรในโรงเรียนคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองนะคะรวมทั้งภาคีเครือข่ายทั้งหมดนะคะที่ทำให้โรงเรียนสนามบินของเราก้าวเข้าสู่การเป็นโรงเรียนที่ มีผลงานโดดเด่นเป็นที่ประจักษ์นะคะ ตามมาตรฐานโรงเรียนพัฒนาคุณภาพพิเศษนะคะ ในโอกาสนี้ดิฉันนางกุลปรียากาแก้วก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านคณะกรรมการนะคะนิเทศติดตามการปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษานะคะที่ตลอด1ปีการศึกษาที่ผ่านมานะคะได้ให้คำแนะนำนะคะ ในการปฏิบัติงานในตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาในครั้งนี้ ในโอกาสนี้ดิฉันก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านคณะกรรมการ นิเทศติดตามประเมินผลการปฏิบัติงานในครั้งนี้เป็นอย่างสูงค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ